สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุคนนะครับ วันนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ฮ่องป่งก็ได้ ต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บหนังงัวนะพี่น้องเด้อพุ่นนะอืมเป็นตาแซ่บขนาดเด้อครับเด้อ <laughs> ฮ้อนๆเลยพุ่นนะโอ้ยเบิ่งเด้อ ขออนุญาตพี่น้องเบิ่งนะครับพุ่นนะโอ้พี่น้อง โอ้จะแซ่บขนาดว่า <laughs> อันนี้ต้มมาแล้วพี่น้องกะมีมีหนังงัวมามาสิมาก้อยพี่น้องนะครับ กับบรรยากาศครึมๆฝน <laughs> ฝนคือสิมาเนี่ยพี่น้องพายุเข้าเนาะนะครับหนังงัวนะครับ ก็มี เครื่อง เครื่องปรุงเฮาเรียบร้อยแล้ววัตถุดิบเฮาพี่น้องมีพริกมีหอม มะนาว นะครับ แล้วก็หอมสะระแหน่เนาะผักสะระแหน่นะครับมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเดี๋ยวปรุงก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ใส่ข้าวคั่วก่อน พี่น้องใส่ข้าวคั่วไป เห็นบ่เนาะพี่น้อง <laughs> หอมเลยข้าวคั่วเนี่ย ข้าวคั่ว ใส่พริกเข้าไป <laughs> พริกพริกตัวนี้ก็เผ็ดโพดพี่น้อง <laughs> เผ็ดขนาดได้พริกเนี่ย ใส่หลาย เดี๋ยวมันเสียนะครับ อ่ะพริกซอยเฮาใส่พริกซอยเข้าไปนำ บรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เอาผักหอม ใส่หอมเข้าไป อืม มันท่านได้ปรุงตัวนี้ ใส่ผงนัวครับ น้ำปลาก่อนครับพี่น้อง <laughs> ผงนัว ใส่หลายก็ได้พี่น้องมันสิได้นัว <laughs> ตามด้วยน้ำปลาด้วยครับเด้อ เค็มซะละอืม อืม นี่พี่น้องโอ้ย เป็นแต่เผ็ดขนาดปะ ซิมกันเลยพี่น้องเด้อ อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว ใส่ผักก่อน หอม ไป โอ้ลืมลืมลืมบักนาวพี่น้อง น้ำใส่น้ำจะได้เปรี้ยว อยู่ข้างล่างพี่น้องเนี่ยบ่เห็น บ่มีมือกล้องครับ มือกล้องเองแล้ว เอา อืมมาเนี่ยก้อยหนังงัวเลยพี่น้องเด้อ อืม พอดีเลย หอม อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเทกันเด้อครับเด้อ ฮะเรียบร้อยพี่น้องมาเนี่ย เสียบๆน้ำกันนะครับเด้อ ข้าวเหนียว ห่อนๆนี่กัน <laughs> เสียบๆเลยบาดนี้หาบาดนี้ตั้งเลยละ เดี๋ยวสดก่อนนะพี่น้องเด้อ โอ้คุณนะ หนังงัวพี่น้อง เอาเสียบๆไปบาดนี้เด้อ อืมแซ่บของแท้พี่น้อง แซ่บคอเลย อืม อันนี้ ใบมะกอกเลยพี่น้องเนาะ ใบมะกอก ได้มาพอดี อืมบรรยากาศดีขนาด อันนี้ก็อันนี้ก็หนังงัว เนี่ย อืมเข้ากันเลยพี่น้องครับใบมะกอก อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง สดเอาเลย อืม ยำกรุบกรุบเลยฮะพี่น้อง ฝนมาครับ พายุเข้าครับต้องแบบ อืม อืมแซ่บขนาดพี่น้องอืม ไม่ได้กินโดนแล้วครับ ก้อยหนัง ก้อยหนังวัว อืมผมมาเนาะ เสียงฝนมาพี่น้อง กินก็เป็นนี่มันเป็นซุปผักติ๋วพี่น้อง ใบบักกอก กินกับอันใบบักกอกมันซุปผักติ๋ว เปรี้ยวๆ เผ็ดแต่ว่า พริกเผ็ดขนาดพี่น้อง ฝนมาพอดี เอาครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องพอดีฝนมาแล้วครับ <laughs> ฝนไล่แล้ว ได้เป็นเมนูหวานๆนะพี่น้องเด้อก้อยหนังงัวนะครับแล้วก็ต้มแซ่บหนังงัวพี่น้องโอ้แซ่บของแท้เด้อครับพี่น้องเด้อกับข้าวอ่อนๆนะครับ ถึงแซ่บถึงเผ็ดกับบรรยากาศพายุเข้าพี่น้องฝนกำลังสิมาตอนนี้กำลังฝนกำลังหยิบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเด้อกะจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่เข้ามารับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ก็ มื้อนี้กินผู้เดียวพี่น้องยังบ่ได้กลับบ้านเดี๋ยวอีก สองสาม มื้อพี่น้องยังจะได้กลับบ้านกินกับยายหลอนนะครับเนาะ มีพี่น้องถามหายายหลอนหลาย เดี๋ยวพอกันพี่น้องเด้อเอาก็ฝากคือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปฝากทั้งอ่า YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับเด้อฮ่องป่ง Channel นะครับเนาะไปเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ